ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องนภาสวีทนะคะ จันตราคีรีรีสอร์ท มาดูห้องกันเลยดีกว่า เข้าไปพร้อมกันนะ เข้ามาเลยค่ะ อันนี้นะคะที่ชื่อว่าห้องนภานะคะ เขาก็จะแต่งเป็นโทนสีฟ้าแบบนี้ออกฟ้าคราม ฟ้าพาสเทลนะคะ แล้วก็บรรยากาศห้องเนี่ยก็แบบสไตล์หรูหราเพดานสูงมาก โปร่งโล่งสบายมากนะคะ ห้องนภาสวีทเนี้ยจะมีแค่ห้องเดียวด้วยนะ แล้วก็จะเป็นเตียงแบบเตียงคู่นะคะ เป็นเตียงเล็กสองเตียงแบบนี้นะคะ อยากบอกว่าเตียงอ่ะนุ่มแล้วก็นอนสบายมากๆเลย เป็นเตียงเจ้าหญิง ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงมาเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ ห้องเตียงนุ่มแล้วดูหมอนนะ หมอนก็แบบนุ่มนะคะ นี่หมอนเป็นเหมือนจะเป็นขนเป็ดนะ นุ่มแน่นมากนะคะ ได้ feel แบบว่าเหมือนตกแต่งสไตล์อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าห้องน่าอยู่มากนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะคะ ห้องน้ำจะเป็นฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ ในห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ตกแต่งมี chandelier สวยงาม แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น sink มีน้ำร้อนน้ำเย็นให้ เขาก็จะมีเป็นสบู่ล้างมือเป็นครีมต่างๆ เป็น amenity นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก cotton bud สำลีนะ จะแยกโซน shower แล้วก็ toilet ตรงนี้แยกต่างหากเลยนะคะ มาดูส่วนนี้ไอ shower เขาอะกลิ่นค่อนข้างหอมเลยแหละของปานปุรินะคะ จะใช้ผลิตภัณฑ์ของปานปุริ คือว่าไม่ต้องพกพวกครีมอาบน้ำพวกแชมพูยาสระผมอะไรมาเลย เพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์ปานปุริให้นะคะ เหมาะสำหรับการมาพักรีสอร์ทแบบนี้ท่ามกลางภูเขาแบบนี้มากได้บรรยากาศสปามากๆเลยค่ะ ทีนี้เราไปดูบรรยากาศในห้องกันนะคะ จริงๆห้องนี้มันได้ความสีฟ้ามันแบบอบอุ่นมันเป็นโทนอบอุ่นมากๆโซฟาตรงนี้นั่งดูทีวีสบายคือมากันสองคนเนี่ยห้องถือว่ากว้างมากๆนะคะมาดู นี่เขามีขนมในห้องต้อนรับนะคะเป็นส้มกับขนมค่ะ แล้วเก้าอี้ตัวนี้น่ารักมาก นั่งสบายมากคือ มันเหมาะสำหรับวันพักผ่อนที่ถ้านั่งอ่านหนังสือนะคะชมวิวภูเขาไปด้วยวิวหลักล้านมาดูวิวหลักล้านข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ พร้อมหรือยังคะ นี่เลยนะคะ เป็นวิวภูเขา ชมวิวภูเขายามเช้าตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วแค่นั่งชมวิวภูเขาแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ก็รู้สึกดีมากๆเลย และมีอีกห้องหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะคะชื่อห้องว่าจันตราสวีทนะคะอยู่ติดกับห้องนภาเลยห้องนภาสีฟ้ามาดูห้องจันตราดีกว่าค่ะ นี่คือห้องจันตราสวีทค่ะเป็นห้องสีเหลืองทองนะคะสมกับชื่อจันตราเลยเพราะว่าเป็นห้องสีเหลืองทองแบบพระจันทร์เลยนะคะห้องจะให้ความสว่างสีทองนี่จะรู้สึกว่ามันแกรนด์มันหรูหรานะคะแต่ก็อบอุ่นน่าอยู่อยู่ดีนะคะมัน ทาสีมาดีนะสีทองเนี้ยมันแบบว่าไม่ได้เวอร์เกินแล้วก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะเหมาะสำหรับเวลาหน้าหนาวแล้วรู้สึกว่าสีเนี้ยมันมันรู้สึก warm นะคะแล้วก็ผนังก็จะเป็นลายดอกไม้แบบนี้มาดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็จะเหมือนกับห้องนภาเลยนะคะที่จะมีอ่างอาบน้ำแบบนี้เช่นกันแล้วผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นของปานปุริเช่นกันนะคะเป็นเลมอนกราส แยกโซนนะคะส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยมี rain shower ด้วยเช่นกันนะคะเหมือนกันแล้วเราก็ไปดูในห้องกันค่ะอยากให้ดูตู้เสื้อผ้าในห้องมากเลยนะคะตู้เสื้อผ้าจะเป็น built-in มาอย่างดีนะคะ อยู่ด้านข้างประตูห้องแบบนี้แล้วก็ที่จับดึงออกมา ตรงนี้นะคะก็จะมี slipper ให้มีรองเท้าแตะที่ใส่ในโรงแรมแล้วก็รองเท้าแตะที่ใส่ในห้องนะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีกระเป๋าผ้าน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้ ไม่ได้ให้กลับบ้านนะคะ <laughs> ให้ใช้ในโรงแรมนะคะ นี่เป็นของจันตราคีรีนะคะ เป็นลายน้องหมา น่ารักมากๆ มีให้สองใบให้ใช้ในรีสอร์ทนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไดร์เป่าผมนะคะ มีถุงใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีเซฟนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีราคาบอกเลยนะคะว่า ถ้าต้องการของพวกนี้นะคะ จะราคาเท่าไหร่บ้าง เซตมิตี้ของใช้ในห้องน้ำก็หกร้อยห้าสิบบาทต่อขวดนะคะ ต่อขวด ราคาก็จะตามนี้เลยนะคะ ซึ่งกระเป๋า กระเป๋าน้องหมา กระเป๋าน้องหมา สองร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ ใครอยากได้กลับบ้านเป็นที่ระลึกก็ติดต่อซื้อได้นะคะ อันนี้เป็นตู้ เสื้อผ้าใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีตู้เล็กอีกตู้หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตู้ยาวนะคะ อันนี้จะเป็น บาร์โรบนะคะ เสื้อคลุมอาบน้ำแล้วก็มีไม้แขวนใส่เสื้อผ้าได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ ห้องจันตราสวีทจะเป็นห้องเตียง king size เตียงก็นุ่มมาก เป็นเตียง หก ฟุต แล้วก็เสริม topper นุ่มๆเลยนะคะ แน่นๆ ชอบเตียงสูงแบบนี้เหมือนแบบเตียงเจ้าหญิงอะ่ะ เออ แต่โคมไฟตกแต่งสไตล์จีนๆนิดนึงนะคะ แต่ก็มีความคลาสสิกอยู่ หมอนก็มีหมอนเป็นแน่นใบหนึ่งนุ่มใบหนึ่งนะคะ คือหมอนนุ่มมากๆ คืนนี้เราต้องนอนหลับสบายฝันดีแน่ๆเลย บรรยากาศภายในห้องนะคะ ก็มีโต๊ะทำงานให้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะมานั่งทำงานแล้วก็ชมวิวภูเขาไป ก็เก้าอี้ก็นั่งสบายอยู่นะ มีโต๊ะกว้างขวางเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมพักผ่อน โซฟานั่งอ่านหนังสือได้นะคะ ตรงนี้โอเคเลยแหละ มีขนมรอต้อนรับเราเช่นกันนะคะ ส่วนโซฟาตัวนี้จะใช้สีแดงก็ให้ความรู้สึกตัดกับสีเหลืองตรงนี้ได้อย่างดีเลยนะคะ เขาทำโทนโทนสีการตกแต่งหลายๆอย่างเนี่ยทำให้รู้สึกว่าน่าอยู่น่านอนน่าพักมากๆ แล้วก็ ที่ชอบที่สุดของห้องนะคะ ที่พักที่นี่คือเพดานนี่แหละ มันสูงมากนะคะ คือมันไม่รู้สึกอึดอัดเลย แล้วห้องก็กว้างมาก คือสามารถที่จะมาอยู่พักผ่อนได้ทั้งวันเลย และที่เด็ดเหมือนกันนะคะ คือวิวเนี่ยแหละค่ะ มาดูวิวกัน อ่า ห้องนี้นะคะ เตียงที่นั่งตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งยาวเลย สามารถนอนยาวได้เลย แล้วก็ มีเก้าอี้โยกตัวนี้ อ่า นั่งได้ แต่ว่าตรงนี้ชอบมากๆเลยตรง นี้แหละมันชมวิวเขาอะ สามร้อยหกสิบ องศาเลิศมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าที่พักนะคะจันตราคีรีนะคะกับนภาคีรีจะตกคืนละเท่าไหร่ปกติแล้วนะคะราคาเนี่ยช่วงหน้าไฮอาจจะเด้งไปถึงหลักพันไปปลายจนถึงเกือบหมื่นเลยนะคะแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยราคาก็จะถูกลงมาหน่อยเลยที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆนะคะรวมนู่นนี่นั่นรวมภาษีแล้วอาจจะประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจองตรงกับโรงแรมนะคะโทรมาถามก่อนไลน์ถามก่อนก็อาจจะได้ราคาพิเศษเพราะว่าเราได้ราคาพิเศษมาประมาณแค่ประมาณ สามพัน บาทนะคะรวมอาหารเช้าด้วยกับห้องแบบนี้นะคะแล้วก็มองออกไปก็เป็นวิวหลักล้านนะคะซึ่งวิวดีมากๆสวยมากๆนะคะอากาศก็ดีบรรยากาศดีพนักงานก็บริการดีมากก็อยากจะชวนให้มาพักกันในช่วงหน้าหนาวนี้ตอนนี้เดือนตุลาคมก็อากาศเริ่มเย็นแล้วก็ลองมาพักกันนะคะรับรองว่าประทับใจแน่ๆเลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะช่อง Junie The High Flyer นะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ